สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พวกผมจะพามาดูการทดสอบจุดวาบไฟและจุดติดไฟ โดยใช้ถ้วยเปิดคลีฟแลนด์ครับ เพื่อหาจุดวาบไฟและจุดติดไฟสำหรับผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมต่างๆ โดยใช้ถ้วยเปิดคลีฟแลนด์ครับผมจะเป็นยังไงนั้น เชิญไปดูกันได้เลยครับ
วัสดุแอสฟัลต์ซีเมนต์ น้ำมันก๊าซ เครื่องทดสอบสำหรับการทดสอบจุดวาบไฟและจุดติดไฟโดยถ้วยเปิดคลีฟแลนด์ ซึ่งเครื่องทดสอบจะประกอบด้วย หนึ่ง ถ้วยทดสอบ ทำด้วยทองเหลืองหรือโลหะอื่นที่ไม่เป็นสนิม มีด้ามจับ สอง ที่จุดเปลวไฟทดสอบ สาม เครื่องให้ความร้อน สี่ ที่ยึดเทอร์โมมิเตอร์ ห้า ขาตั้งที่รองรับแผ่นรองถ้วยทดสอบ สามารถยึดแผ่นถ้วยทดสอบให้มีระดับคงที่ และมั่นคงได้ตลอดการทดสอบ และ หก มีที่บังลม ที่ใช้สำหรับบังแสงและลม เทอร์โมมิเตอร์ และอันสุดท้ายเครื่องจับเวลาครับ
ก่อนจะไปดูขั้นตอนการทดสอบ ขออธิบายถึงบทนิยามก่อนนะครับ จุดวาบไฟหรือ Flash Point หมายถึง อุณหภูมิต่ำสุดของผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมที่จะติดไฟ เมื่อมีเปลวไฟผ่านภายใต้ภาวะมาตรฐานครับ ต่อมาครับ จุดติดไฟหรือ Fire Point หมายถึงอุณหภูมิต่ำสุดของผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมที่จะติดไฟ เมื่อมีเปลวไฟผ่านและยังคงลุกไหม้ต่อไปเป็นเวลาอย่างน้อย ห้า นาที ภายใต้ภาวะมาตรฐานครับ ให้ความร้อนตัวอย่างพอที่จะเทได้สะดวก ระหว่างที่คนตัวอย่างพยายามอย่าให้เกิดฟองอากาศ และอุณหภูมิที่ใช้ในการให้ความร้อนจะต้องมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดวาบไฟไม่น้อยกว่า ห้าสิบหก องศาเซลเซียสครับ สอบบนโต๊ะที่ราบเรียบมั่นคง ในห้องที่ไม่มีลมพัดผ่าน หรือในตู้ควันครับ เพื่อไม่ให้มีแสงสว่างมากเกินไปในขณะที่สังเกตจุดวาบไฟ ล้างถ้วยทดสอบด้วยตัวทำละลายที่เหมาะสม เพื่อกำจัดคราบน้ำมัน ยาง หรือสิ่งที่ติดค้างอยู่ในถ้วยทดสอบจากการทดสอบครั้งก่อน โดยใช้ฝอยโลหะขัดออก จากนั้นทำถ้วยทดสอบให้แห้งเป็นเวลา สองถึงสาม นาที โดยลนไฟหรือวางบนแผ่นความร้อนก็ได้ครับ เทตัวอย่างลงในถ้วยทดสอบถึงขีดกำหนด ถ้าตัวอย่างมากเกินไปให้ใช้ปิเปตดูดส่วนที่เกินออก ถ้าตัวอย่างไหลออกมาเลอะด้านนอกของถ้วยทดสอบต้องทำความสะอาดถ้วยทดสอบด้วยครับ เสียบเทอร์โมมิเตอร์เข้ากับที่ยึดให้อยู่ในแนวดิ่งและอยู่ตรงข้ามกับด้านที่จุดเปลวไฟทดสอบ ปลายกระเปาะของเทอร์โมมิเตอร์อยู่ในถ้วยทดสอบเหนือก้นถ้วย หกจุดสี่ มิลลิเมตร และอยู่ห่างจากขอบถ้วย หนึ่งในสี่ ของเส้นผ่าศูนย์กลางถ้วยทดสอบ ให้ความร้อนแก่ตัวอย่าง โดยอัตราการเพิ่มอุณหภูมิระยะแรกประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสต่อนาที จนกระทั่งตัวอย่างมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดวาบไฟที่คาดไว้ประมาณ ห้าสิบหก องศาเซลเซียส ให้ลดความร้อนลงเพื่อให้อัตราการเพิ่มของอุณหภูมิเป็น ห้าถึงหก องศาเซลเซียสต่อนาที ไล่ฟองอากาศที่ผิวหน้าของตัวอย่างโดยใช้เปลวไฟลนผ่านผิวหน้าตัวอย่างจนไม่เห็นฟองอากาศ จุดเปลวไฟทดสอบและปรับให้เปลวไฟนั้นมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามจุดสอง ถึง สี่จุดแปด มิลลิเมตร เมื่อตัวอย่างมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดวาบไฟประมาณ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ให้เริ่มต้นใช้เปลวไฟทดสอบเคลื่อนที่ผ่านถ้วยทดสอบทุกครั้งเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้น สอง องศาเซลเซียส การผ่านเปลวไฟทดสอบให้ผ่านจุดศูนย์กลางถ้วยทดสอบและให้ก้านของที่จุดเปลวไฟอยู่ในแนวราบเสมอ การเคลื่อนที่ของจุดเปลวไฟผ่านถ้วยทดสอบจะต้องมีความเร็วสม่ำเสมอด้วย จุดศูนย์กลางของเปลวไฟที่เคลื่อนที่ผ่านถ้วยทดสอบจะต้องอยู่ในระดับที่สูงกว่าขอบบนของถ้วยไม่เกิน สอง มิลลิเมตร และให้เคลื่อนที่ผ่านไปในทางเดียวก่อน ต่อไปจึงให้ผ่านในทางตรงกันข้าม ระยะเวลาที่เปลวไฟผ่านถ้วยทดสอบประมาณ หนึ่ง วินาที เมื่อเกิดไฟที่วาบขึ้นที่จุดใดจุดหนึ่งบนผิวหน้าของตัวอย่าง อ่านอุณหภูมิจากเทอร์โมมิเตอร์แล้วบันทึกเป็นจุดวาบไฟ แต่ต้องแน่ใจก่อนว่าไม่ใช่ไฟวาบที่เกิดขึ้นจากรอบนอกของเปลวไฟทดสอบ ถ้าต้องการหาจุดติดไฟ ให้ความร้อนตัวอย่างต่อไป โดยให้อัตราการเพิ่มอุณหภูมิเป็น ห้าถึงหก องศาเซลเซียสต่อนาที ลองใช้เปลวไฟผ่านถ้วยทดสอบทุกครั้งที่อุณหภูมิเพิ่มขึ้น สอง องศาเซลเซียส จนกระทั่งตัวอย่างติดไฟและเกิดการลุกไหม้อยู่นานอย่างน้อย ห้า วินาที อุณหภูมิที่จุดนี้คือจุดติดไฟครับ
ต่อมามาดูการคำนวณนะครับ ในกรณีที่ห้องทดสอบมีความดันบรรยากาศแตกต่างจาก เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอด ให้คำนวณค่าจุดวาบไฟและจุดติดไฟจากสมการดังนี้ครับ โดยให้ค่า C เป็นอุณหภูมิที่สังเกตเห็นจุดวาบไฟหรือจุดติดไฟ หน่วยเป็นองศาเซลเซียสนะครับ ค่า F เป็นอุณหภูมิที่สังเกตเห็นจุดวาบไฟหรือจุดติดไฟ หน่วยเป็นองศาฟาเรนไฮต์ครับ และค่า P คือความดันบรรยากาศขณะทดสอบ หน่วยเป็นมิลลิเมตรประหลอดครับ การรายงานครับ บันทึกค่าจุดวาบไฟหรือจุดติดไฟให้ละเอียดถึง สอง องศาเซลเซียสนะครับ ต่อมาเป็นการพิจารณาความถูกต้องของผลการทดสอบครับ หนึ่ง การทดสอบซ้ำผลการทดสอบสองครั้ง โดยผู้ทดสอบคนเดียว ตัวอย่างเดียวกัน ห้องทดสอบและเครื่องทดสอบเดียวกัน ในเวลาต่างกัน จะเชื่อถือได้เมื่อผลการทดสอบแตกต่างกันไม่มากกว่าค่าดังนี้ จุดวาบไฟนะครับ แปด องศาเซลเซียส และจุดติดไฟก็ แปด องศาเซลเซียสเหมือนกันครับ ข้อที่สองนะครับ การทดสอบเปรียบเทียบผลการทดสอบ ซึ่งทำโดยผู้ทดสอบสองคน จากห้องทดสอบต่างกันในเวลาต่างกัน จะเชื่อถือได้เมื่อผลการทดสอบนั้นแตกต่างกันไม่มากกว่าข้อกำหนดดังนี้ครับ จุดวาบไฟ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และจุดติดไฟ สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ ข้อควรระวังนะครับ ข้อที่หนึ่ง การเทตัวอย่างลงถ้วยทดสอบต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดฟองอากาศ โดยการเทตัวอย่างช้าๆ อย่างสม่ำเสมอ ให้ค่อยๆเพิ่มระดับขึ้นมาจนเต็มนะครับ ข้อที่สองครับ ห้ามเปิดภาชนะบรรจุหรือถ่ายเทตัวอย่างโดยไม่จำเป็น การเปิดภาชนะบรรจุหรือถ่ายเทตัวอย่าง ให้ทำที่อุณหภูมิต่ำกว่าจุดวาบไฟที่คาดไว้คือ สิบ องศาเซลเซียสครับ และข้อสุดท้ายข้อที่สามครับ ห้ามเก็บตัวอย่างไว้ในภาชนะพลาสติกครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตารางบันทึกการทดสอบ โดยให้รายงานและพิจารณาความถูกต้องของผลการทดสอบตามที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ด้วยนะครับ และผู้บันทึกผลการทดสอบจะต้องแสดงตัวอย่างการคำนวณ วิเคราะห์และสรุปผลการทดสอบด้วยนะครับ โดยตารางบันทึกผลการทดสอบและขั้นตอนการทดสอบอย่างละเอียด เราจะแนบเอกสารประกอบการเรียนรู้ไว้ใต้คลิปให้ดาวน์โหลดและนำไปใช้ประกอบการทดสอบได้เลยครับ
จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการทดสอบหาจุดวาบไฟและจุดติดไฟ หวังว่าคลิปวิดีโอที่พวกเราจะทำขึ้นนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมทั้งหลายด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นการทดสอบเรื่องอะไรฝากทุกๆคนกดไลค์กดติดตามแล้วกดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ สวัสดีครับ